ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชาเช่นเคยครับ ที่ไม่ได้เจอ แบบไม่ได้เจอ กันแบบวันต่อวันคือผมก็ทำไม่ทันหรอก ผมต้องหาเพชร หัวใจครับ วันนี้ก็เสียงแหบครับ ขอไปด้วยครับ ไม่รู้นะจะได้ปะแต่ผมตั้งใจไว้ว่าจะเอาให้ได้ จะทีบอย่างนี้เลยนะครับ เอาตัวแม็กแม็กมาไว้รอบข้างไว้ ไม่แม็กหรอก เอาตัว120 8ดาวนะครับ อันนี้ก็เอา7ดาวมา 125 กดพีครับ มีตัวใหม่ๆ เฮ้ย เฮ้ย คงจะไม่เป็นไรหรอก อย่างเงี้ยครับ เลยไปสุ่มกันเลย รอหน่อยครับ รอรูปขึ้นก่อน เอาเลยครับ ตรงนี้ก่อนครับ เอาตัวที่ได้ดาวดีๆครับ แค่นี้ก็ดีครับ เทปผมจะไม่พอก็เอาไป นี่ครับ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 รอบที่ 19 กดตกลงนะครับ โทรศัพท์วางไว้เลยครับ ไม่เอายืนพนมมือแล้วไม่เหมาะ สาธุขอให้ได้ตัวใหม่ครับ ได้อะไรมารู้เนี่ย กากชิบหาย คลิปนี้ก็ขอไปแล้วที่ไม่ได้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ